FD-V8 และ FD-V8L อีกหนึ่งหุ่นยนต์อุตสาหกรรมราคาประหยัดที่ได้รับความนิยมจากทาง OTC เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ OTC DAIHEN Asia เรามีหุ่นยนต์อุตสาหกรรมราคาประหยัดมาแนะนำในรุ่น FDV8 และ FDV8L เป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมราคาประหยัด โดยจะมีสายเคเบิลไว้ด้านนอก robot ทำให้ง่ายต่อการใช้งาน อีกทั้งยังมี 2 รุ่นให้เลือกใช้งาน นั่นคือ FDV8 จะมีขนาดความกว้างของแขนหุ่นยนต์อยู่ที่ 1.4 เมตร และรุ่น FDV8L จะมีความกว้างของแขนอยู่ที่ 2 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมรองลงมาจากรุ่นที่มีสาย built-in อยู่ด้านใน โดยทั้งรุ่น FDV8 และ FDV8L จะสามารถทำงานร่วมกับเครื่องเชื่อม TIG ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย โดยทั้งสองรุ่นนี้จะมี payload สามารถรองรับได้ถึง 8 กิโลกรัม และจะมีชุดแกนการทำงานอยู่ที่ 6 แกน สามารถรองรับงานได้ทั้งรูปแบบเชื่อม และแบบ Multi-Purpose Handling Robot มั่นใจได้เลยว่าชุดหุ่นยนต์ของ OTC จะช่วยให้งานของท่านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอน หุ่นยนต์อุตสาหกรรมรุ่น FDV8 และ FDV8L
หากท่านสนใจสินค้า หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อ OTC DAIHEN Asia ได้ที่ 027143201 ค่ะ